สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันนี้ ต่อสปริงเกอร์น้ำทั้งวัน จริงๆก็กะว่าจะหยุดทำแล้วมันค่ำแล้ว แต่มันเหลือจุดสุดท้าย
เอาเหรอ
จุดสุดท้ายก็รอเธออยู่นั่นแหละ
เอา
รอมือกล้องไง
มือกล้องไปเจรจา
มือกล้องไปดูเขาขุดสระปลาเพลินไปไหน
อืม
ก็เลยรอกันอยู่เลยค่ำ
เอาก็ไม่รู้เนาะไม่โทรตามเนาะ
ก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ถ่ายวันนี้ก็คือมันจะปิดงานแล้วจะลองน้ำแล้วนี่
โอเค อ่ะมืดก็เอาเลยอ่ะ
นี่สุดท้ายแล้วนี่
ค่ะ
เอามืดหน่อย
อยู่กับความมืดรอเนาะ
โอ้
เอ
ดีนะนี่
อ เอา
ท่อเมนนี่เป็นท่อ2 นิ้ว
อ่าค่ะ
แยกมานิ้วหนึ่ง
ค่ะ
2 โหลดหนึ่ง
โอเค
นี่1 นิ้วนี่ ทุกวันนี้กาวมันดีไม่ต้องไปใช้กระดาษทรงกระดาษทรายขัดยุ่งยากเหมือนสมัยก่อน
ให้เอาผ้ามาเหรอ
นี่มันไม่มีน้ำมันแห้งเอาขาหน่อยสิ
เหรอ เอาไปทำไป
มันจะแท่งพิษมองเลย
นะ
นี่
แท่งพิษมองกระแท่งแบบเด้อ
นะ
อ้าว
อึ๊บเอามันคือเอียง นี่อึ๊บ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 ได้แล้วนี่
แรงๆ ตอกไหม
นี่ได้ละ
ให้ตอกไปไหม
บอไม่ตอกแล้วแน่นปึ๊กเลยนี่ ปึ๊บเลื่อยไปไหน ที่ต้องใส่วาล์ว
ใส่ว่าตรงไหนคะ
ตรงนี้
อ๋อทำไมใส่สั้นจัง
ใส่สั้น
ใส่สั้นๆไว้ไงใส่เพื่อ
เอาเพื่อปิดเปิดน้ำเวลาเขามาเปิด
อ๋อ
สปริงเกอร์ไง
อ๋อ โอ้ชำนาญจังเลย ไม่เลื่อยง่ายจัง
โอ้อย่าย่องไม่เอาเปียงอะ
ย่องบ่ได้ตัน แข็งแรงจังเลยกินกำลังช้างสารมาหรือ ไม่เอาผ้ามาเช็ดเหรอคะ
มันไม่มีน้ำหรอก
โอ้ยข้างในมันเป็นแบบว่าฝุ่น
นี่เรามันติดดีอ้าวเราไปไหนหมดล่ะ
อะไรอะคะ
หมดแล้วเหรอ ปึ๊บปึ๊บหมุนเอาตามถนัดตัวเองเงี้ย
อ้าว โอ้ทำไมไม่เช็ดหน่อยมันทำไมเปื้อนจัง อืม เดี๋ยวเขาโทรมาแม่ออกโดนเนี่ย
โอ้
นาจูโทรมา <laughs> โทรมาทำไมคนเขาทำงานอยู่เนี่ย
ก็อย่าเฝ้าโทษแล้วคนยิ่ง อย่าเพิ่งรีบเร่ง
เอาทาข้างในหน่อยสิคะ
นี่ทาแล้วนี่
ตรงนี้ทายัง
ทาแล้วทาแล้วนี่
เอาทำไม
สองด้านแล้ว
เหรอ
เขาทำเร็วจะตาย
เอาเหรอ
นี่
เอาหมุนแน่นๆสิ
เอามันแน่นแล้วจำแล้ว
เอา อย่าง
นี่
สั่งอีก
เอาเราไปเหยียบไว้ทำไมนี่
เหยียบที่ไหนล่ะคะ โอ
โอ้ยุงมืด
้ เวียนก็บ่เอิ้นมาไทยถำเนาะ
โอ้เจ้าของก็ไปเที่ยวเบิ่งรถแมคโครอยู่เนาะ
ก็ไปเจรจาแมคโครอยู่
คนมักรถแมคโครอะ
สั่งหอมน้ำเมียพ่อใหญ่ ปอก
แกมาแต่ศรีสะเกษอ่ะ
เออแล้วเอาหอมมาฝากแล้วให้ไปเอาหอม
อ๊บนี่ฮะ หนึ่ง
สองสามแรงแรง
แรงแล้วนี่
แรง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 
จุด บ่ไปละ
แรง
ปิดไว้ อึ๊บไปนี่
เอา
ไปดูส่วนไป
แค่นี้ก็เสร็จเหรอ
เอายังเสร็จได้ยังไงขั้นตอนยังเสร็จมานี่
เอาเหรอไปไหนมาเนี่ย
นี่ตามมันนี่ตามมา ตามมาตามมา
ระยะทางนี่มานี่เท่าไหร่อะคะ
สองท่อน8 เมตร
ใส่สองท่อนเหรอ
ดูกะที่จะไปถึงตรงนู้น นี่มาส่องนี้กัน
ออกไปยาวแล้วมันจะไปท่วมไปถึงถนน
เดี๋ยวจะตัด เป็นก๊อกไง
อ้าว
เออหนาม
น้ำไฟเดือนห้าเยอะเยอะ
จานยุบไหม
บ้านฉันเรียกว่าไฟเดือนห้าเนี่ย
เนี่ยบอกอยากให้เกิดดีเกิดดี
แต่เมืองเลยอะ ถ่าไล่ๆแดอย่าคิดทีหลาย
โอ้ยมันสองด้านแล้วเนี่ย
ทาเยอะๆ
สองด้านแล้ว คือบอกเขา
อุ้ยท่อมันเท่ากันมันจะเข้าได้ไงคะ ยุงก็ยง
กึ๊บ
แรงแรง แรงหมุนแรงๆเลย
นี่เขาทำให้มันสุดแล้ว
ให้มันสุดสิขา เหมือนมันไม่เข้าเลย
โว้ ปันนี้พวกเขาอยู่เสมานี่มาดูปลายมัน
ปลายมันปลายท่อไม่ใช่ปลายมัน ปลายท่อต้องทำยังไง
เดี๋ยวดูดิเลื่อยฉันไปไหนอ่ะ
เอา
เลื่อยหาย
โอ้บยันงูห้ามเมียเนาะ
นี่
ไม่กลัวงูเหลือมหามอีฉันเนาะ
ประมาณนี้
เราวัดหรือยังล่ะคะว่าเท่าไหร่อะ
เดี๋ยวฉันกาถูก นี่ฉันแนมดูต้นไม้นี่เห็นไหมเดี๋ยวได้ส่องไปดิ ส่องไปต้นไม้ต้นอะไรเนี่ย อะโวคาโดอ่ะ
อะโวคาโด
นี่ฉันดูนี่
แม่เพนเอามาแซมใส่มะยงชิด
หาส่องมาท่าน อย่าเลื่อยละ
โอ้ความสุขคนไม่เหมือนกันเนาะ ความสุขเขาไปเที่ยวห้างตัวเองความสุขมา
อ้าวนี่ล่ะ
ต่อน้ำประปาอยู่นี่หน่อย
ก็ดูผลงานเอา
หมดซ้ำมาเนี่ย
ข้องอไปไหนอะ
ความสุขเขาไปเที่ยวห้างกิน MK
โอ้ย กินเยอะไม่ได้หรอกไขมันในเลือดสูง ทุกวันนี้อยากจะผอม ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะนี่
เบื่อถ่ายไม่น่าหุ่นดี
ว่าจะไปกินข้าวเที่ยงก็เลย
พาไปกิน MK ไหม
ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย
เหรอพาเมียไปกิน MK ไหม
ก็กินเมื่อเช้านี้ประมาณ เที่ยงใช่ไหม กินเช้าประมาณเที่ยง ทีก็จะกินอีกรอบนึง
โอเคค่ะ
นี่อีกสักหน่อยเสร็จงานนี้แหละ
โอเค จึ๊ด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 
จึ๊บ
เออตรงหรือเปล่านะดูซิว่าท่อตรงไหมหักตรงๆนั่น
อันนี้
นั่น
ได้ครับ ตัดใบนี้ออก
แต่ทำไมอ่ะ ทำไมไม่เอาฝั่งนั้นล่ะ
มันนี้ อ๋อมันก็ต้องตัดออกหมดฝั่งนี้ก็ต้องใส่ตัวนี้ไง
อ้าว
ถ้าไม่ตัดทิ้งอันนี้เขาเรียกว่าท่อบาน ท่อหัวบาน
อ๋อทำไม
ก็ไม่ได้ซื้อข้อต่อไง เวลาเราต่อเราไม่ได้ซื้อข้อต่อ
อ๋อ
เขามีหัวมาให้ไงแต่ถ้าเราไม่เอาก็เอาทิ้งไปเลย
อันนี้ก็เก็บไว้ใช้ได้ไหม เก็บไว้ใช้สิ
เอาเก็บใช้ไม่ได้เอาออกไปมันก็ต้องไปใช้ข้อต่ออยู่ดีไงก็ต้องทิ้งไปเลย
อ๋อ
นี่เขาจะทำอย่างเงี้ย
รู้จักประหยัด
นี่ เห็นไหมนี่
ไม่วางแผนประหยัด
ปึ๊บนี่
ส่วนสางอีกไหมเพ่น
นี่จุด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 นี่ นี่ฮะ ปั๊บ หนึ่งสอง
จ้ำ
จึ๊บ
แรงๆ ตอกเอาค้อนตอกเลย
พุ่น
ตอกแรงๆ
ทีนี้ก็ ขั้นตอน
ตอน
ใส่ตรงนี้
มันกี่เมตรแล้วคะตั้งขึ้นน่ะ
โอ้ยเขากาถูก เขาทำจนจะเสร็จแล้วนี่
เอาบ่ ยุงก็ยุงเด้อ ยุงกัดไม่เพ่นเด้อพี่น้องจ๋า
นี่ นี่นี่ นี่นี่
อ้าว
ปึ๊บ
อ้าว
ทีนี้พวกนี้ก็หาหลักมาตอก
เหรอ
ไปเอามายุคา
อ๋อ
มาตอก นี่เห็นไหม
ความสูงเท่าไหร่อ๋อ
นี่
แล้วก็หัวบีกันมาใส่
นี่จะไปใส่ตัวนั้นให้ดูมา
อ๋อแล้วตรงนี้เราปิดน้ำไว้แล้วเหรอ
ปิดไปละ ผมจะพาไปลองน้ำแล้ว
โอเคไป
ถ้ามันมีวาล์วอย่างนี้เนี่ยไม่ใส่นี้มันก็ปิดได้แล้ว
อ๋อ
น้ำมันไม่ออก
ไป
นะตาม
ไปขึ้นถนนหน่อยกลัวงู
นี่ จะใส่หัวบีกันให้ดูนี่
เหรอ
แต่มันดูยังไม่เสร็จนี่มาเอา
ต้นอะโวคาโดไหมเพน
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้อะโวคาโด
มา ดูเปียดดูหานดูหาน
ต้นอะโวคาโดไหมเพน
ดูหานดิพูดอ่ะ
หาน
เขาเล่นน้ำทั้งวันทั้งคืน
โอ้ย อันนี้มะยงชิดไหมเพน
อันนี้นี่ อันนี้ตอกหลักละ
ตอกหลักแล้ว
ตอกหลักละจะเป็นนี้
โอเค
มัดละมัดละนี่
โอเค
ทีนี้ เวลาเอาหัว วิกันใส่นี่
บีกัน ต้องทำไงหมุน
ต้องพัน นี่ต้องพันก่อนนี่
เอาพัน อันนี้ก็ต้นอะโวคาโด พันอะไรเนาะนี่อะโวคาโดมีหลายสายพันธุ์
นี่เราต้องพันด้วยเขาเรียกผ้าแล้ว
อ้าว
ผ้าเทปหรือผ้าเทป
ผ้าเทปสำหรับ ประปา
ส่วนมันอยู่ใส่ละ ตาแม่บ่เห็นหู
ผ้าเทปสำหรับประปา
นี่ไง
อ้าว
มาถือไว้ก่อน เอาคือจับระยางเถอะ
เอามาใช้เขาหลายอย่างแท้มันก็มืดตัว
เอาพัน นี่ พิธีพันก็ง่ายๆ
อ้าว
ปึ๊บจับไว้ เงี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ กะว่า
พอยัง
ใส่แล้วให้มัน ไม่หลวมไม่
ต้องไม่ใส่ตรงนั้นหน่อยล่ะ
พอตรงนี้เป็นนั้นเวลาหมุนมาตรงนี้
เอาเหรอ
ใส่ไปก็ไม่เกิดประโยชน์เอามาไหม
อ๋อเหรอเอาอยู่ที่แรกเนี่ย
โอ้ ตุ๊ด
เอา จับถูกจับผิดหน่อย
นี่เวลาหมุน
เอาอย่าเอามือมาบัง
นี่
หมุนเข้าไป
ชึบ
หมุนเข้าไป หมุนดีๆ ยุงกัด ยุงกัดไม่เพน
หมุนจนสุดฤทธิ์สุด
สุดฤทธิ์สุดเดช
จะไม่ถนัดซ้ายนี่ด้านขวาตรงนี้
อ้าว
อืมอืม
2 3
อืม อืม
4
อืม
5 6 7
อืม อืม อืม
8 9 10พอคนเกินมันจะแตก
โอ้ พองเลยเปิด
<laughs> พอแล้วมันสิแตก คนเกินเนี้ย เฮ็ดนี่อย่างนี้บ่พอดี
ส่องไปได้เห็นปิดวาล์วยัง ไม่ได้ปิดวาล์ว
เอ้าไม่ได้ปิดวาล์วแล้วไง
เอาน้ำก็จะวิ่งมานี่ตัว
เอาเหรอ
เพราะฉันจะไม่ลองจุดนี้ฉันจะไปลองจุด ที่ฉันใส่หัวไว้หมดแล้ว
โอ้ยเหอะยุงกัด
ไปทีนี้ไปดูเครื่อง
ไปไป
เวลาจะเปิดเครื่อง
ไป
ฉันเป็นออโต้
เหรอ
ฉันใช้ทั้งหมด5เครื่อง
เออ น้ำ
ตามมา
เออไม่ได้ใส่รองเท้าบูท น้ำปากเท้า เออน้
วัดเป็ดตัวนี้ไหม
ำปากเท้าไม่เพน
พูดอะ ตัวเป็ดดูเป็ด
ดูมันทำไมฉันน้ำปากเท้าอยู่เนี่ย โอ้ยสมพอเพิ่นพากันสะอาดสะอาด
เดี๋ยวสองดูวาล์วตรงนี้มีเปิดหรือปิด โอ้โหมันต้องปิด เปิดไม่ได้
โอ้ย
ปิดไว้
ปิดกี่ที่ อันนี้
คือต้องปิดให้หมด
นี่ต้นดอกไม้ น้องเขียดเอามาให้ปลูก สวยงามมากพี่น้องเนี่ยเขาเรียกต้นอะไรเนาะมาแต่ต่างประเทศ
นี่มาส่องดู เครื่องฉันตั้ง ดู
ค่ะ
มาดูวงจรน้ำฉันนะ
โอ้ยไม่อยากดูมั่ว
เอาดูดิ
มั่วมาก
ตั้งแต่ตัวนั้นมาส่องไป ส่องนั้น อันนั้นตัวที่หนึ่งไล่มา
ตัวที่หนึ่ง
ไล่มา
ตัวที่หนึ่ง
นี่เดี๋ยวมาดูวงจรเลย
วงจรมั่วๆนี่นะ
ไม่มีเวลาอธิบาย
เดี๋ยว
ดูด้วยภาพก็
<laughs> มั่วมาก
ดูนะครับ
มั่วมากทำเองหมดเลยเนี่ย
ทำเองคนเดียว
จบมาจากที่ไหนคะนี่
ตัวนี้3 นิ้วตัวนี้ไม่ใช่ออโต้
อืม
ตัวนี้เอาไว้เวลา
อืม
สูบน้ำไปใส่หญ้าตัวเนี้ย
อ๋อ ท่อใหญ่
มันถอดปลั๊กมาส่องตัวนี้
อ่า
เวลาจะใช้มันมีปลั๊กอยู่นี่
โอเค
ตัวเราเสียบตัวนี้ใช่ไหม
อ่า
อันนี้จะไม่ออโต้
อ่า
นี่
ดังเลย
เนี่ย
อ่า
อันนี้ก็คือ ใช้ในระบบสปริงเกอร์ก็ได้
โอเค
เอาไปสูบหญ้าก็ได้แต่อันนี้มันไว้ออโต้
ค่าไฟไม่เป็นเดือนเท่าไหร่ปะเนี่ย
ก็ไม่รู้แหละเนาะ
ได้เลย
ไม่แล้วก็จะดึงแผงโซลาร์เซลล์มาใส่ร่วมด้วย
โอเคไป
ก็จะเป็นทั้งไฟอันนี้ต้องถอดออกก่อนเนาะ
อ่า
ถอดก่อน อันนี้ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่าง
ทีนี้ระบบที่ใช้อยู่ตอนนี้ ไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องถอดปลั๊ก
อ่า
เวลาใช้งานปั๊บ
อ่า
เริ่มจากตัวนี้ก่อน
อ่าเปิดตัวไหน
นี่ว่าเอาทำไปแล้ว
ไม่หลงกันเหรอเดี๋ยว
นี่ตัว
เริ่มจากตัวริมเดี๋ยว
ตัวหนึ่ง
ตัวริมนู้น
นี่เขาทำงานแล้วตัวที่หนึ่ง
เปิดวาล์วตรงนี้แล้ว
1 นิ้วครับ
การเปิดนี่ก็คือ มาทางยาวด้วยกัน
ต่อไปนี้
ถ้าปิดก็คือขวาง
ไม่มาปิดวาล์วก็ได้ถ้าปิดก๊อกอยู่ที่ไหนมันก็จะ มาดับอยู่นี่เอง
โอเค
เขาเรียกว่าออโต้อันนี้ตัวที่สอง
อ่า
นี่
อ๋อ
ตัวที่สองมันทำงานอันนี้เขาเรียกเช็ควาล์ว
จ้ะ อ่า
น้ำมันจะไปทางเดียวน้ำมันจะไม่ไหลกลับเข้าเครื่อง
โอเค
เครื่องมันจะไม่ได้พัง
อ๋อ
ก็เช็ควาล์วนี่ก็ใส่เช็ควาล์วใส่ทุกอย่าง
จ้ะ
แต่อันนี้ไม่ใส่ระบบหอยโข่งนี่ไม่จำเป็นต้องใส่อันนี้แสดงว่าที่มันดับนี่
อ๋อ แปลว่า
ก๊อกที่อยู่ในบริเวณที่ต่อไว้เนี่ย
อ่า
ปิดไปหมดละ
โอเค
นี่มันดับนี่ไม่ต้องมาทำอะไรมัน
อ่า จ้ะ
ถ้าคนไม่ใช้งานไม่เปิดสปริงเกอร์หรือไม่ใช้ก๊อก
เออ
เครื่องเขาดับเองเห็นไหม
ค่อยไปอธิบายให้ลูกน้องเธอฟังไป
เดี๋ยว ทีนี้ฉันเปิดไปแล้ว
เปิดไว้ละ
สองเครื่องแล้ว
โอเค
สองเครื่องแล้ว แล้วทีนี้ฉันจะ อธิบายว่าน้ำมันจะออกยังไงมานี่
เอาทำไมไดตรงนั้นดัง
อันนั้นอันคนละส่วนกัน
โอเค
อันนั้นเป็นก๊อกน้ำใช้ต่างหาก
อ่า
ไม่เกี่ยวกับสปริงเกอร์
อืม
อันนี้ก็จะเปิดแต่มันจะไม่ดังหรอกเพราะว่าน้ำมันเต็มแล้ว
โอเค
ปึ๊บนี่เปิดเลยนี่
อ่า
เปิดปั๊บ อันนี้ก็เปิด
เดี๋ยวสิ
นี่เห็นไหม
อ่า
ตัวที่สอง
ถ้าเปิดมันก็จะขวางไปทางเดียวกันกับท่อ
นี่ ตัวที่สามใช่ไหมนี่
โอเค
ตัวที่สี่เปิด ตัวที่ห้าก็จะเปิด
อ้าว
ปั๊บ เปิดทำไมมันไม่ดังเพราะว่าน้ำมันอยู่ในท่อเต็มแล้วมันดันกันละมันจะไม่ดัง
โอเคเสร็จยังนะ
ถ้าสมมติว่าเราอยากดูน้ำตก
อ่า
เครื่องนี้สามารถทำเป็นน้ำตกได้ยกตัวอย่างนะ
ยกตัวอย่าง
แล้วก็เปิดไปนี่
เออ
โอ้โหพูด
โอ้โห
โอ้โหเป็นน้ำตกก็ได้เห็นไหม
เหรอ
เริ่มจากอันนี้
เออ
ไหลไหม
สวยสวยสวยโอ้ยมาดังแรงจัง
โอ้โห โอ้โห
มาขึ้นสูงแท้
ไม่สูงได้ยังไงเครื่องมันตั้งกี่ตัว
เอา
5 นิ้วมันขึ้นที่บนเลยนะ
มันก็เปลืองไฟตัว
อันนี้เปรียบ เป็นไง
เออ
เจ๋งไหม
เจ๋ง
เจ๋งอันนี้ปิด
ฝีมือคนไทย
ฝีมือคนไทย
เวียด
อันนี้ปิดน้ำตก
อ่า
ปั๊บ ปิดปั๊บ
โอเค
เครื่องมันก็ดับดับดับ
อ่า
ตัวนี้มันดับแต่ยังไม่เต็ม
อืม
เต็มละ อันนี้เอาไว้แถวนี้ก่อนนะ
เอาไปไหนบ้าเนี่ย
ทีนี้จะพาไปเริ่มจาก ฉันวางไว้
ไกลไหมนี่
นี่ใกล้ๆนี่ไง
เอา
เริ่มจากจุดนี้
เออเอาไม่ไปได้ไหมเนี่ย
อันนี้ฉันทำ
ไม่ลงไป
ต่อไปเธอก็จะเอาสายยางมาสุดตรงนี้
โอเค
สายยาง1 นิ้วเนี่ย
มันก็จะได้
พูดอ่ะ
โอ้โห โอ้ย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 ตากล้อง
เป็นไง เธอดู
โอ้โห
ระบบน้ำเป็นไง
โอ้โห
ดูแรงดันนี่
เออ
ถ้าเธอรดต้นไม้จะเป็นยังไง
โอ้โหสุดยอด
นี่ สุดยอดไหม
สุดยอดค่ะสุดยอด
ปิด ปั๊บนี่
เออสุดยอดสุดยอด
แล้วทีนี้มาดูก๊อกที่ฉันทำไว้ก๊อก1 นิ้ว
อ้าว
ต่อไปเธอรดน้ำนี่โอ้ย
เสร็จเร็ว
เธอจะมีความสุข ไม่ได้เสียเวลามายืนเหนื่อย
บ่ทอเหนียวไก่เหนียว
นี่
อ้าว
ก๊อก1 นิ้วปั๊บ
อ้าวเปิด ก๊อกแล้วโอ้โห
เป็นไง อันนี้ต้นส้มโอ
ส้มโอแดง
อันนี้ ในเราไม่ใช้อันนี้ไม่ใช้ไอ
ไม่ใช่บิกัน
ไม่ใช่บิกัน นี่รถด้วยเงี้ยแป๊บเดียวเห็นไหมเนี่ย
อื จ้า
ปั๊บมานี่
เพราะท่อมันใหญ่
เนี่ย คนรถก็อยากรถเห็นไหม พูดอ่ะ
รถก็เสร็จเร็ว
ดีไหมล่ะ
ดี
เพราะเมียนมันใหญ่2 นิ้ว
เมนมันใหญ่เมื่อก่อนทำไมไม่ทำอย่างนี้
2 ออก 1 เมื่อก่อน
คิดไม่ออก
มีคนมาตีราคาให้มันสูงก็เลย
โอ้ยคิดทีบอกเข้าเรื่อง
ไม่ทำก็ตี 300,000 400,000ไปเลย
พูดนะ พูดนะดูมักโอไม่เห็นด้วยพูดนะ
ฉันก็เลย บัดนี้ ฉันทำไมลืมหมวกกันน้ำเหรอ น้ำจะเข้าหูมุมหมอเนาะมาเริ่มแล้วทีเนี้ย
ไป
มาที่มุมหูไว้
แล้วฉันไม่ต้องไปใกล้สิปะเนี่ย
เอาเธอไปอยู่ฝั่งชุดก็ได้
โอ้ยฉันไม่ไปใกล้เด้อปะเนี่ย
เธอส่องมาพี่ตันจะเปิดแล้วพี่ตัน
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ น้ำก็จะเข้าหูฉันเหมือนกัน อ้าว
เอาไปไหนอ่ะ ส่องมาที่ไม่เห็นนี่ไม่เห็นวาล์วเลย
อ้าว
เอาวาล์วอยู่ไหนอ่ะ
ระวังคนตกสระเด้อ
เดี๋ยวนะ
เห็นไหม
วาล์วหาย
เห็นคนไหม ระวังตกสระ ระวังตกสระ
โอ้ย น้ำไม่มา
ทำไมอ่ะ
ลืมเปิดวาล์ว
อ้าว
มันมีวาล์วบังคับอยู่
อ้าว
วาล์วซีกซ้ายซีกขวาไม่ได้เปิดไง
ตายเลย
เดี๋ยวแป๊บเดียว
ต้นละมุดแม่เพนก็จะโฮขึ้นแล้วบะเนี่ย ก็จะงามคักแล้วบะเนี่ยพี่น้อง พุ่นน่ะเขียวเลย พ่อใหญ่ทำระบบน้ำให้ คำมืดตื้อตาก็บ่ผ่าเสาเวียกโอ้ เมียสิบ่นี่ป้าสบอขยันปะเนี่ย
เดี๋ยวนะ เปิดวาล์วก่อนนะ
เปิดวาล์วที่ไหน รออยู่นี่นะ เมียจะหนีไปกินข้าวห้างแล้วนะ จะไปกินข้าวห้างแล้วนะ ยุงกัดหลายแล้วจะหนีแล้วนะ เห็นหุงบ่ ไง
ได้
เห็นหุงบ่
เห็นละ
<laughs> โอ้ยเนาะ ขยันบัดเท่าเถอะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่หนุ่มๆเหมาไปซิ่งอยู่ทางใดเนาะ
โอ้โห เดี๋ยวสองนี้มันไปยัง น้ำไปยัง
กำลังจะมา นี่ มันยังไม่มาเลย
ฮะ
ยังไม่มา
โอ้ท่อมันก็ไกลเดี๋ยวแป๊บนึง
เหรอ
มันไกล
เหรอฉันจะไม่เปียกเหรอทำมา
ไปก๊อกสองไปเปิดรอเลย เดี๋ยวแป๊บเดียวมาถึง
เอาเหรอ
หรือว่าอาจจะ มีบางจุดที่เราลืมปิดไว้มา
อ้าว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ้าว
เดี๋ยวมา
ทายบีกันเชียดน้ำต้องทายเมื่อเวียน
ไม่เป็นไร วันหน้าค่อยให้ดูใหม่อันนี้ อย่างน้อยก็ให้มันออกกัน
โอเค เออขนคือมัน
ออกยังตัวที่หนึ่งออกยัง
วันนี้รีสอร์ทมีแขกมาพัก ค่ะไม่คิดแพงนะคะคิดคืนละ1,000เท่านั้นแหละ ค่ะ ค่ะ เชิญแซบค่ะ
น้ำเริ่มมาละเริ่มมาละ จะได้มุมหูละ
หมุมหัววิ่งออกมาเลย
มาละมาละ มาละ
เป็นงี้เหรอ
เอาความดันเดี๋ยวมันยังไม่เต็มไง
เอาเหรอ เออ
มันวิ่งตั้ง800 เมตรพุ่นนะ
บ่
800 เมตรเท่านั้นไม่ไกลเหรอ
เออ
เดี๋ยว
มุมหัวไว้บ่
เนี่ย หรือบางทีอาจ จะมีบางจุดที่เราไม่ได้ปิด วาล์วเอาไว้เวลาทำนะใช่ไหม
จ้ะ
มันต้องไปรอบปิดวาล์วทุกตัวทุกตัวทุกตัว
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายใหม่เนาะ
เดี๋ยวมันดูสักหน่อยกันนี่
เหรอ
ดูสักหน่อย
พรุ่งนี้จะมาถ่ายใหม่ เอาจับไฟฉายให้หน่อยจะซูมไม่ได้ไม่มีมือ
กว่าน้ำมันจะเต็มท่อไง
ส่องไว้ส่องไว้
นั่นมันเริ่มแล้วนั่น เพราะว่าท่อมัน
เตรียมวิ่งสิบะเนี่ย
ท่อมัน2 นิ้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนเปียก
แล้วความยาวมัน800 เมตร
เอาส่องสิคะส่องปีกันส่อง
นี่ไง นี่เอาแล้วนะ
ปิดหูไว้ด้วย
เอาแล้วนะ
เออ
มันนั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่น
เฮ้ยมาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วได้เรื่องแล้ว
เออ
เริ่มแต๊กแต๊กแต๊กละ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
อุ้ยเปียกออกมาถอยฉันเปียกแล้ว
เธออยู่ห่างกี่เมตร
5 เมตร
เธอดูนะ
โอ้
ดูนะ
โห ส่องสายน้ำให้ดูสิคะเออไฟฉายไม่ส่องสายีน้ำ
เดี๋ยว อ กสักหน่อยมันก็จะหมุน
มาเอามานี่ไฟฉายนะ
นี่
ไฟฉายมาคนจับกล้องก็ต้องเป็นคนส่องเอง
ดู ดูสักพัก
นี
เขาแร่งขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น
นี่พี่น้อง
นี่ทีนี้เขาจะหมุน
น่ะ
หมุนเป็นรอบวงกลมเลย
โอ้มันต้องมาถ่ายกลางวัน
อันนี้มันค่ำก็ให้ดูไปบางตอนก่อน
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวพอวันต่อไปนี่จะถ่ายกลางวันให้ดูว่า
จ้ะ
มันจะเปิดพร้อมกันได้กี่หัวกี่ก๊อก
โอเคโอเคอ่ะโอเคก่อนเนาะ
เดี๋ยวดูอีกนิดนึงก่อนนี่ดูมันหมุนก่อนเนี่ย ดูเขาหมุนก่อน
เขาหมุนแล้วเนี่ยมัน21 นาทีแล้วเนี่ย
โอ้แสดงว่า
พอ
ฉันต้องไปปรับหัวนั้นหมุนมันมีที่ปรับอยู่
โอเคโอเคเอาแค่นี้ก่อนนะ
เดี๋ยวไปหาหมวกมาใส่วันหน้าก่อนนะ
มาหน้าก่อนเนาะพี่น้อง
มันจะมีหัวมันปรับสปริงมันนะ
จ้าจ้าจ้า
สปริงอันนี้แสดงว่า
เอาเดี๋ยวมาถ่ายกลางวัน
เอากลางวันเอาแค่นี้เอาไปดูนั่นนิดหน่อยเด้อที่
จ้า โอเคค่ะ
ก๊อกที่ผ่านมานะ
โอ้ย
ไปดูก๊อกนี่หน่อย
คนขยันหมั่นเพียร คนขยัน เอาแค่นี้ก่อนได้ไหม แค่นี้ก่อนเด้อ
แสดงว่า มันต้องไปรอดู
มีที่เปิดไว้เหรอ
วาล์วที่เราทำตอนกลางวันน่ะ
เออ
เพราะว่าเราไม่ได้เลาะดูวาล์วบางที่ตอนน้ำมันอาจจะ
ค่ะ
ออกอยู่มุมอื่นแต่เรามาถ่ายอยู่มุมนี้
จ้าโอเค
เพราะก็ต้องไปปิดวาล์วเดี๋ยวพรุ่งนี้
โอเค ทำให้ดูใหม่กลางวันเนาะค่อยสวยเนาะ
ทำให้ดูใหม่ เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ